สนับสนุนโดย True ดี แท็ก ห้าจี ที่สุดของเครือข่ายอัจฉริยะให้ชีวิตเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News นะฮะ Insight เจาะข่าวค่ำครับ คืนนี้อยู่กับโบสสิริโรจน์นะครับ ฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมเลยฮะ สแกน คิว อาร์ Code ที่เห็นด้านล่างเพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง เอส เอ็ม เอส และติดตามเราสดๆ ผ่านทาง True Vision Now ในแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นะฮะ และทุกแพลตฟอร์มตรงนี้ครับ Line Facebook Instagram YouTube TikTok Twitter นะฮะ มีให้ติดตามแบบนี้เหมือนเดิมครับ มาเริ่มต้นที่เรื่องแรกกันเลยนะสำหรับน้องทิกเกอร์ครับศิลปินสุดหล่อนะที่ร้องเพลงเพราะหน้าตาก็หล่อหล่อนะฮะลูกชายของคุณนิโคล เทริโอนั่นเองล่าสุดนะได้รับรางวัลพระราชทานที่เป็นลูกกตัญญูครับ นับว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลยนะฮะสำหรับคนที่เป็นแม่นะเมื่อลูกได้รับรางวัลสำคัญสำคัญโดยเฉพาะรางวัลลูกกตัญญูโดยล่าสุดครับคุณแม่อย่างนิโคล เทริโอนะฮะได้เผยภาพที่ลูกชายอย่างน้องทิกเกอร์ได้รับพระราชทานโล่เกียรติคุณลูกกตัญญูจากกรมสมเด็จพระเทพครับพร้อมเผยว่านายอชิระเทริโอเข้าเฝ้าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประธานในพิธีเปิดงานวันแม่แห่งชาติเพื่อรับพระราชทานโล่เกียรติคุณลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาครับทั้งนี้ครับก็มีแฟนคลับนะเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณแม่นิโคล เทริโอและน้องทิกเกอร์เป็นจำนวนมากบอกว่าปลื้มสุดๆไปเลย นอกจากน้องทิกเกอร์แล้วก็มีพี่แพทวงเคลียร์ก็ได้รับเหมือนกันนะแสดงความยินดีด้วยนะครับมาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับสองคนนะฮะที่เป็นพระเอกกับนางเอกสำหรับพุ่มพวงดวงจันทร์ตอนนั้นหนังย้อนไปประมาณสักสิบสองปีที่แล้วพี่ป๋อ ณัฐวุฒิกับเปาวลีได้กลับมาโคจรเจอกันอีกครั้งนะในรายการตีท้ายครัวซึ่งต่างคนต่างก็พูดความในใจถึงกันและกันครับ ก่อนจะมาเป็นศิลปินหญิงที่มีชื่อเสียงเปาวลีพรพิมลครับได้แจ้งเกิดจากการรับบทเป็นพุ่มพวงดวงจันทร์ในภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงที่ออกฉายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกบคู่กับพระเอกในตำนานอย่างพี่ป๋อ ณัฐวุฒิสกิดใจครับและล่าสุดทั้งคู่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะในรายการตีท้ายครัวครับงานนี้ก็ไม่พลาดที่จะแชร์ภาพร่วมเฟรมย้อนความทรงจำกันสักนิดหนึ่งพร้อมแคปชั่นนะระบุกันด้วยบอกว่าเด็กน้อยในวันนั้นกับการเดินทางมาถึงจุดนี้บอกเลยว่าไกลเกินฝันเราได้เห็นเด็กน้อยอายุยังไม่ถึง ยี่สิบนะวิ่งไล่ตามความฝันอยากร้องเพลงอยากดังจนมามีชื่อเสียงมาถึงวันนี้กับการได้พบกันอีกครั้งกับครอบครัวที่แสนจะอบอุ่นแต่ความเป็นธรรมชาติไม่เคยห่างหายไปจากตัวน้องเลยรอยยิ้มวันนั้นเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นดีใจกับน้องมากๆและจะบอกว่าแอบชื่นชมเสมอเปาวลี ด้านสาวเปาครับก็ได้ออกมาเผยความในใจนะผ่าน ไอ จี ว่า สิบสอง ปีกับผลงานชิ้นแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ป๋อพระเอกคนแรกเป็นทั้งพี่ทั้งครูตอนที่ว่างๆพักเบรกในกองพี่ป๋อก็จะช่วยคิดลายเซ็นให้หนูซึ่งหนูเนี่ยใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้เลยและบอกว่ารักรักด้วยงานนี้ฮะแฟนๆก็เข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันสนั่นครับบอกเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าสวยหล่อหน้าแทบไม่เปลี่ยนเลย มันเป็นอะไรที่ฮิตเนาะเอาแบบรูปเก่าๆที่เราถ่ายกันไว้แบบว่าคนนี้ยืนฝั่งซ้ายคนนี้ยืนฝั่งขวาแล้วก็มีแบบว่า action ท่าไหนอยู่ก็เอามาทำอีกรูปหนึ่งแบบสิบสองปีผ่านมาแล้วว่าเอ๊ยยังเหมือนเดิมทุกๆอย่างนะแฟนคลับก็เข้าไปบอกว่าหน้าไม่เปลี่ยนนะยังสวยยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะครับเอามาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับสาวสวยนะที่ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงสำหรับคุณแอร์ ภัณฑิลาฮะอีกไม่เกินสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเธอจะคลอดน้องแล้วล่ะครับ นี่เลยครับใกล้คลอดเต็มที่แล้วนะฮะสำหรับแอร์ ภัณฑิลาฟูกลิ่นครับภรรยาของไอซ์รัชสิทธิ์มั่นคงธนทรัพย์นะฮะที่ตอนนี้ครับก็กำลังตั้งครรภ์ลูกสาวคนแรกตั้งชื่อแล้วด้วยว่าน้องชิลานะฮะตอนนี้ครับเธอก็กำลังเข้าสู่ช่วงเตรียมคลอดนับถอยหลังวันคลอดกันเลยทีเดียวนี่ล่าสุดโพสต์ Instagram นะฮะก็ภาพไปหาคุณหมอพร้อมข้อความบอกว่าโอ้โหตื่นเต้นหาคุณหมอเตรียมความพร้อมทีๆอาการตอนนี้ของเธอนะคือแน่นท้องหายใจก็ไม่ค่อยออกลูกดิ้นแรงแบบท้องจะทะลุนะฮะบอกว่าประคองไปนะลูกนับถอยหลังแม่ขออีกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นฮึบไว้ค่ะคนดี เอ๊ะสิ่งที่โฟกัสคือผมไม่ได้โฟกัสท้องเธอหรือว่าอะไรนะโฟกัสหน้าเธอว่าเธอน่ารักแล้วก็สวยขึ้นมากๆนะออร่าคุณแม่เนี่ยจับสุดๆเลยนะฮะโอ้โหเดี๋ยวรอดูกันนะฮะอีกหนึ่งอาทิตย์อดทนไว้นะน่าจะมีฤกษ์ดีที่เธอน่าจะดูหมอมาหรือเปล่าว่าต้องคลอดวันไหนนะครับอ่ะมาที่อีกหนึ่งเรื่องสำหรับฝั่งของเกาหลีใต้กันบ้างนะฮะอย่างแจจุงนั่นเองนะฮะตัวเขาเองได้นี่มีการลงรูปแหวนบอกว่าแฟนซื้อให้โอ้งานนี้แฟนๆฮะบอกงงเลยว่ามีแฟนตอนไหนครับ อีกคนครับที่มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับประเด็นเกี่ยวกับคำว่าแฟนสาวนะล่าสุดครับคิมแจจุงพี่ใหญ่แห่งวง เจ วาย เจ ครับวัย สามสิบเจ็ด ปีที่ล่าสุดเนี่ยโพสต์ภาพสวมแหวนที่นิ้วมือขวาพร้อมกับมีแคปชั่นด้วยบอกว่าทันทีที่กลับถึงเกาหลีก็ได้ของขวัญจากแฟนหรือว่า girlfriend เลยแหละครับงานนี้ครับแฟนๆก็พากันเซอร์ไพรส์บอกว่าแจจ๋าเขาไปแอบปิ๊งกับใครตอนไหนนะก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะได้คำตอบว่าคุณแฟนสาวที่ว่าก็คือแฟนคลับนั่นเองครับงานนี้แฟนๆต่างชื่นชมนิสัยขี้เล่นและก็การรักแฟนคลับของคิมแจจุงที่ยกให้แฟนๆที่ support ตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อนและแฟนคนใกล้ชิดขณะเดียวกันหลายคนก็ชมว่าแหวนวงนี้ดูเหมาะกับคิมแจจุงมากๆเลย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วย ยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page TrueInside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ